ต้นไม้ใหญ่มาก พาดระหว่างร่องเขานี่เลยนะ และนี่ไงครับต้นที่เราจะมาตัดรถด่วน
นี่ต้นนี้นะครับ
โอ้โห คืออยู่ตรง
ทางพอดี
ร่องเขาตรงที่ชันๆพอดีเลยนะครับ
โอ้โหเต็มบ้องเลยไหนวะ โอ้โห อย่างเยอะนะครับทุกคนนี่
โอ้โห นี่ ทุกคนมาดูนี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะ สวัสดีครับอยู่กับผมทอ Jungle Creative นะครับ วันนี้ผมมาหารถด่วน ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็หาได้มานิดนึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในพื้นที่ป่าแบบนี้ที่เต็มด้วยไม้ไผ่จะมีรถด่วนหรือเปล่า และนี่คือวินเบนซินนะครับผม
นี่นะครับ ฝั่งนู้นน่าจะมีเยอะนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาดู
โอเคไป
โหทุกคน นี่ มาดูครับ โอ้โหเต็มบ้องเลยไหนวะ เต็มเลยนะครับข้างใน นี่สังเกตอะไรเนี่ยโอ้โห ข้างบนนี่ผมว่าได้มีเยอะนะครับข้างบน โอเคป่ะเดี๋ยวจะลอง ดูนะครับ โอ้ ตกโอ้โหไม่ได้ เสียดายนะครับเก็บก่อน โอ้โห นี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่คือตัวแรก
ตัวใหญ่มากเลยนะน่ะ
ใหญ่มาก โอ้ นี่เห็นป่ะเต็ม
โอ้มันเกาะอยู่ข้างบนเต็มเลย
โอ้โห อย่างเยอะนะครับทุกคนนี่โอ้โห โอ้ย นี่ยังไม่หมดนะครับ
โอ้ยอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ มันมีหลายบ้องนะข้างบนน่ะ
ใช่ โอ้โห โอเคมาละ
อ่ะมาดูซิบนบอกข้างใน
นี่
โอ
ทุกคน้เนี่ย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เต็มนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
นี่โอ้โห มาคุณบินอันนี้
ดูไว้ ถ่าย นี่ทุกคนนี่ โคตรเยอะนะครับ ผมต้องใส่ก่อนนะเดี๋ยวมันจะหายหมด โอ้โห
ไม่ตก
เสียดายเสียดาย โอ้โห ไม่มีนะทุกคน ที่มันอยู่นี่คือบ้องสุดท้ายที่ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่มันจะ ไปแล้วนะครับ เราก็ได้บ้องเดียว ประมาณนี้เลยนะครับนี่ มัน ช่วงนี้เลยเยอะนะครับ โอเคเราไปดู ลำต่อไปต้นต่อไป นี่ต้นนี้นะครับคิดว่าน่าจะมี น้ำสะอาดมาก นี่ เต็มไหมนะครับ เดี๋ยวเอาบ้องต่อไปนะ น้ำสะอาดไหม น้ำใสกิ้งเดี๋ยวผ่านใจก่อน
เอาหลอดมาดูแล้วแหละ โอ้โห
นี่ บอกเลยว่า น้ำเยอะมาก โอ้ยบ้องเดียวคือแบบอิ่มเลยนะครับ มาดูอีกบ้องหนึ่ง
อ่ะบ้องสิ
นี่โอ้ เต็มเหมือนกัน โอ้น้ำเยอะมาก มาดูอีกบ้องหนึ่ง มีไหม โอ
มีทุกบ้อง
้ ดูครับ
เอาไว้ตากล้องบ้างดิ
ตากล้องครับดู แล้วหลอดผมอ่ะ
ทิ้งไปแล้ว
ตากล้องทิ้งไปไหนแล้ว
นี่ไง
ไหนวะ
ตรงขาซ้ายไปนิดนึงข้างหน้า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้นี่ โอ้น้ำเต็ม อะไรมัน
โอเค
โอเคมีแรงแล้วครับเราไปต่อดีกว่า
นี่ครับ
ก่อนตัดนะ พักก่อนครับ
โอ้โห นี่ ทุกคนมาดูนี่ครับ โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะอยู่ข้างในเต็มเลย
โอ้โห
โอ้โห อ่ะ เราจะตัดมันนะ ตกไปข้างล่างหมดแล้วนะ โอเค
ต่อไปก็มาใส่
นี่เลย
บ้องมา เหนื่อยนะครับ
โอ้โหตกในน้ำหมดแล้ว โอ้โหรถด่วนตัวใหญ่มาก
นี่
โอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะ อยู่ตรงบ้องใหญ่นี่โอ้ทุกคนดูในน้ำครับ มันตกมาในน้ำหมดแล้ว
โอ้โห
เต็มเลย โอ้โห นี่ ลงน้ำหมด โอ้ตก หมดแล้วนะครับ มันมีแค่บ้องเดียวอยู่ข้างล่างนี้ โอ้แสดงว่ามันเริ่มกินตั้งแต่ข้างบนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมารวมตัวอยู่บ้องใกล้ๆกับข้างล่างแล้วไปเราจะไปหาต่อนะ ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับกับบ้องนี้
โอ้ ทางข้ามแม่น้ำเรานะครับโอ้ ค่อยไปนะครับ
โอ้
โคตรน่ากลัวนะครับ เฮ้ย นี่คุณทอดครับ
โอ้ข้างล่างลึกนะครับประมาณ10
คุณเอายังไง
เมตรได้นะข้างล่างอะ
โอ้ เฮ้ย
ต้นนี้ใหญ่มาก
เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เฮ้ย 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 เอา คุณทอด โห เดินมา
ต้นไม้ใหญ่มาก พาดระหว่างร่องเขานี่เลยนะ อันนี้ไงครับต้นที่เราจะมาตัดรถด่วน
นี่ต้นนี้นะครับ
โอ้โหคืออยู่ตรง
ทางพอดี
ร่องเขาตรงที่ชันๆพอดีเลยนะครับ <laughs> สุดอเวนเจอร์
อ่ะ
เป็นเซน
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ต้องตาคนเป็นเซนแล้วแหละ
นี่นะ
โอ้
โห มันจะ ไม่อยู่นะครับ โอ้โหโล่งโจ้งเลย
ขโมยนู่นนะอีกนิดนึง อยู่ไหม ไปอีกไปอีกทางบนอีก โอเค
โอ้
โห
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ
โห น่าจะมีนะโอ้โห
น่าจะ ไม่น่าจะมี เพราะว่า มันไม่มีร่องรอยเลยนะ
อีก 2-3 บ้องล่างอ่ะยังไม่ลองเลย
โอ้ไม่มีแล้วมันไม่มีรอย นะ ไม่มีนะครับทุกคน ไม่มี โอ้เสียเวลาเราเลย
ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ เราเจอทำเลแล้ว
นี่แหละ
โอ้โห หัวนี้เลย
ต้นนี้
โอ้ ไหนมิซิน
ใช่ไหม
โอ้ใช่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 
ภารกิจตามหารถด่วนนี่ไม่ได้เรื่องง่ายนะทุกคนเนี่ยดู ปีนโคตรสูงเลย เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีทุกบ้องเลยนะครับ ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยทีเดียว เฮ้ยมีเปล่า
ไม่มีเลยอ่ะมิซิน ตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
คุณเป็นซินไม่ไหวแล้วนะครับ
ไกลจริงนะครับเนี่ย ตีนเขาจากต้นน้ำมาแล้วโอ้โหประมาณสัก2 โลนะครับตอนนี้เดินขึ้นเขา2 โลแล้ว
เส้นทางก็อย่างนี้เลยนะครับทุกคน โค้งไปโค้งมา เหนื่อยจริงๆหอบเลยนะครับตอนนี้
เป็นน้ำเบิดน้ำเบิดนะ
เหนื่อยมากทุกคน ทุกคนดูวิวหลังผมนี่ครับ ข้างหลังผมก็เป็นแม่สอดนะครับผม แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับ เราเดินลงไปข้างล่างนู้นตรงหุบเขาที่เป็นร่องน้ำ กว่าจะรถด่วนมาก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แต่แล้วฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Jungle Creative YouTube Jungle Creative แล้วก็ นี่แหละครับ
วินคนหลงป่านะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็คุณ
วินเบนซินนะครับ
วินเป็นเซนนะครับผมทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจกับเรา เหนื่อยมากนะคุณวิน
นี่ โหนี่ครับที่เราเดินมานะทุกคนสังเกตว่าจะเห็นไร่เนี่ยเหมือนเป็นข้าวนะนู่นอ่ะเกือบถึงนะครับแล้วเดินเลาะมานะ
ใช่ครับ นี่เลย
ประมาณ ชั่วโมงกว่า
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่สอดนะครับ
ก็มาถึง นู่นแม่สอด
ที่เห็นเมืองอยู่เป็นแม่สอดแล้วก็เป็นพม่านะครับผมฝั่งนู้น
นู่นตาก
ข้างล่างนู้นคือจุดที่เราเดินมาเมื่อกี้
เจอใหม่ครับ
มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม